อยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาอย่ามาซีซีนี่คือคำเตือน
ตายตายไอ้เคเคงู งูเขียว
ไอ้เหี้ยซีสี่มันดักมึงดูดิเห็นไหมน่ะนั่งอยู่นั่นน่ะไอ้เหี้ยกระเพก
พี่พิวพี่พิวข้างหน้าพี่
ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยยิงเลยยิงมาเลยมันเจ็บอยู่น่ะยิงเลยยิงเลย
มันดังตัก
ตรงนี้อ่ะนอกจากมึงจะทำเป็นห้องมันถึงจะทำได้ ห้องให้คนอยู่อ่ะ
คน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  ตายตายตายคิดคิดไม่ออก
มีมีมี
ยิง อาร์ พี จี ละ
งั้นฆ่าพี่ได้ไหมล่ะคิงคิงคิงฆ่าพี่ได้ไหม
โอ้โหไอ้เหี้ยรู้ว่าเป็น
เวรละแป๊บนึง ตายอีกหนึ่งถือกระเป๋าทุ่มๆเลยทิศทิศเอสทิศเอส กินละกินละ เอส ดับเบิลยู นะคิงคิงไม่ใช่ เอ็น ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู นะ
S เหรอ
เออ S
แบบนี้มันโคของใครบ้างล่ะวะไอ้เหี้ย
เอ้ยเอาเอาของรถรถแดงมีปืนน่ะดึงของเอารถแดงใส่รถ เอ ที วี ด้วย
ไม่ทันแล้วแหละ
ตายตายตาย หาให้บาร์ดิ
ชั้นในวิ่งไง เฮ้ย พิว
หนึ่งตายหนึ่ง
กูได้ก็จากเกมเลยแป๊บนึง
ไปบน tower
สวย
โอ้โหมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ตายดิ โอ้ทองกูไม่เยอะเฉยๆนะมึง
เห็นเงานะกูเห็นเงานะ ลงมาละตาย
รถมารถรถมาละ ไอ้เชี่ยล่อพวกกูหลายรถหลายคันเลยแล้วเนี่ย
ตายหนึ่งหอเหลือตัวนึง
สวยเนาะ
มาดิกูวัดเลยกูจะตายอยู่แล้ว ตายตายหมดบนรถตายหมด
เราทำเตียงเราเล่นกับแม่งอ่ะเฮ้ยหินหน้าพิว เออ
ไม่ทีแปดมีคนมีตัวมีตัว ไอ้ ทีแปดมีคนเกิดพร้อมกันเลย มีคนกำลังวิ่งขึ้นไปนะ
ไม่เห็นเลยเฮียเลยเลย
เสร็จแล้วชุดซ่อม ตกนี่หว่า ก๊อปหน้าเรา เฮ้ยขอโทษทีนะหลังหลัง ไปหนึ่ง มามา ไปหนึ่ง
เฮ้ยมันนอนแล้วน่ะ
โอ้ยโดนโดน โอ้โหแม่งโดนข้ออีกเนี่ย
ตายตาย
ไหนมาดิ ยิงดิพี่มึงไม่ยิงอ่ะมึงยังพีคหัว
ไม่วัดวัดระยะอยู่
โอ้ไม่ต้องวัดหรอกยิงไปเถอะ
แคมป์เราเลยอ่ะข้างหลังน้ำเนี่ยเลยว่ะ
อ๋อผมเจอแล้ว เก้าเก้า ตาย
แค่กูแค้นไอ้เหี้ย
หน้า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 กู
กูมองไม่เห็นอะไรเลย
ตายตายซีพี เนี่ยเจอแล้ว
น่าจะสเปรย์
โคตรเจ็บ
จะเพลง
ตายตายเอง
กำลังเกิดอยู่มั้งพี่
รีบยิงขาดทุนผมก็จะเลิกเล่น แต่ก๊อปไม่น่าเลิกเล่น ฮะ
โอ้โหโนโน
เฮ้ยในพุ่มอ่ะมีป่ะน่ะ
พี่พี่อยู่ในพุ่มนะพี่นอนอยู่
ไอ้เหี้ยเป๊ะเลย
เจอ
ซ้ายมือเราน่าจะเดือดซ้ายมือเรา
ตาย
เนี่ย
มา
สวย
เจอแล้ว ใช่ป่าวะเดี๋ยวส้ม
ผมจะไปเอาเซฟวีครับพี่ ปล่อยผมไปได้บ้าง
ๆตาย
พี่ซื้อทองหมด
ตายตาย ตายตัว
เฮ้ยกูหากระเป๋ากูไม่เจอเอา อะไรเนี่ยกระเป๋า
เออมันมามาจากบ้านได้ กี่ตัวก็ไม่ ตายหนึ่ง ตาย ซี บี
ล่าสองแสนสอง
ตายตาย
โอ้โหแม่งนอนอยู่มองไม่เห็นเลยเลย
ตายโอ้โหแม่ง
ยิงแต่คนด้วยแต่ด้วยแต่
ชุดเต็มอ่ะ ฮะ เนี่ยมันลงเซ็ตแสน
ไปแล้วไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ผมลงเซ็ตแสนมันไม่เห็นมันมาชุดเต็มเลยเพราะผมลงเซ็ตห้าบาท
ไหนว่ากูยังไม่เห็นว้าไปฟิวกูกดเลย
นู่นน่ะสองตัวเลยน่ะน่ะวิ่งกันอย่างหัวขาวอ่ะ
ตายนะ ไอ้หน้ากูหน้ากู
มาแล้ว
โอ้ยเฮียยิงไม่เข้าเลย
ตายเทสเต็มตายหนึ่ง
มาแล้ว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 
สวย
รี
วิ่ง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 
ไอ้หมอโล้นอ่ะเมื่อกี้ เฮ้ยตัวนึงตัวนึงครับพี่ครับพี่
ไอ้งัว พี่มัน toxic มากเลย
สี่หนึ่งโคตรว่างมันก็
อืม
รอหลังรีแล้วกัน
ธิดาประจำอำเภอเจ็ดแม่ไอ้หานี่บอกรุ่นเลยเนี่ย ไม่ต่ำกว่ายี่สิบแปดอ่ะ
อืม
อื้อหือ อื้อหือ
สงบแล้วอีกแล้ว
เราต้องหาที่ประจำอ่ะ
อ่าพวกเราต้องหาจุดแคมป์พวกเราก็คือแคมป์นี่เลยอ่ะ
แคมป์ไปเลย เนี่ยแคมป์ไปเลยเขาแคมป์ให้เราก็แคมป์
อยากได้
อ่ะ timing เลยดิ
ควยลบชุดส้มพอดีด้วย แล้วกูเรายิง
แอะเสียงตายโคตรเหี้ยเลย
ได้